ครับ ครับวันนี้เนาะเราจะมาจัดชุด หน้าดินเนาะคันอิเล็กตาไป แล้วก็ เขาจะเอาปะ เอาลองเอาเขาจะจัดชุดกับ วีเบตเนาะ ของโมโมบิ๊กเกมเนาะพี่เนาะเขามาจัดชุดพอเนาะ โอ้เท่ขนาดปีเนาะยังรอเลยแหละ เอาไปอัดบึกอัดสวาย อัดป่ายีซก อัดป่านวลจันทร์เลย โอ้ดะคือก็ ดะ อย่างรอเลยแหละ เนาะ เพราะว่า อันนี้มันเป็นคัน8 ฟุตนะเป็ดนี่นะ
ราคาจะได้ครับป้าราคา
ราคา 3,000นะเป็ด
มาถึง3,000เนาะ
มาถึง 3,000เนี่ยโอ้ได้ครบหมดเลยเป็ดเนี่ย พอคันพอด้ามพอคันมันพอตัวหลอกเลยเป็ด แต่กำลังเบรกมัน9 กิโลป่ายในลงตู้บัตเตอร์เอ้า